สวัสดีนักเรียนชั้นม ห้า ที่รักทุกคนนะคะ สำหรับคาบนี้ก็จะเป็นคาบประวัติศาสตร์นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะเรื่อง เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีผลต่อโลกปัจจุบันนะคะ เอ่อเมื่อเปรียบเทียบกับ อารยธรรมยุคโบราณนะคะซึ่งครอบคลุมระยะเวลาตั้งแต่ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศตวรรษนะคะ จนถึงคศสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะคะหรือประมาณ สี่พัน ปีมาแล้วในประวัติศาสตร์นะคะ ระยะเวลา ห้าพันห้าร้อย ปีนะคะที่มนุษยชาตินะหรือมากกว่า สองในสาม ของระยะเวลาที่กล่าวมาแล้วนะคะก็จะเห็นว่า ความเจริญก้าวหน้าทางด้านต่างๆในช่วงแรกของประวัติศาสตร์นั้นเปรียบเทียบกับ เริ่มต้นใหม่ของวันเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าในช่วง หนึ่งพันห้าร้อย ปีหลังจากนั้นนะคะคือหลังจากตั้งแต่สมัยยุคกลางนะคะมนุษย์ก็ได้เผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะคะมีการประดิษฐ์แล้วก็ สร้างสรรค์อารยธรรมนะคะวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็ถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นหลัง นะคะซึ่งนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่สังคมเป็นอย่างมาก แต่มนุษย์ก็มีความขัดแย้งกันมากขึ้นจนกระทั่งไปสู่ยุคสงครามนะคะ ดังเหตุการณ์ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้ว่า สาเหตุของการที่ มีการฟื้นฟูศิลปวิทยานั้น มีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆก็จะมีอยู่หลายเหตุการณ์อย่างเช่น เหตุการณ์ในสมัยเรเนซองส์นะคะฟื้นฟูศิลปวิทยานะคะการปฏิรูปศาสนา สงครามครูเสดนะคะ การค้นพบ ดินแดนต่างๆจากทางทะเล นะคะแล้วก็การศึกสงครามต่างๆนะคะนักเรียนก็จะมาเรียนรู้ใน หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นี้นะคะ ครูก็ให้ครูจะให้นักเรียนชมวิทัศน์ซึ่งเป็นการสรุปย่อแล้วก็เพื่อความเพลิดเพลินของนักเรียนเองนะคะเป็นการเปิดโลกทัศน์ของการเรียนรู้นะคะ
วิดีทัศน์ชุดนี้เรานำเสนอการเรียนการสอนเรื่อง เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโลก เป็นส่วนของการจัดการเรียนรู้ในรายวิชา สสามสองหนึ่งศูนย์สาม ประวัติศาสตร์สาม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลย เมื่อกล่าวถึงยุคกลางของยุโรปหรือ Middle Age นักประวัติศาสตร์กำหนดช่วงระยะเวลาของเหตุการณ์ว่าเริ่มตั้งแต่การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกนะครับ ในปีคริสตศักราชที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก จนถึงประมาณคริสตศักราชที่ สิบห้า สภาพดินแดนของยุโรปในยุคนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แตกแยก และเป็นอาณาจักรของอารยชนเผ่าต่างๆ ทำให้ประวัติศาสตร์ในยุคนี้นะครับ เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ทั้งในด้านการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ และสังคม ยุโรปยุคกลางประกอบด้วยเรื่องสำคัญหลายด้านครับ คือ หนึ่ง อิทธิพลของคริสตศาสนา สอง สภาพการเมืองเศรษฐกิจและสังคม สาม สงครามครูเสด และ สี่ อารยธรรมของยุคกลาง จากประเด็นสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับยุคกลาง เรามาดูกันในแต่ละด้านเลยครับ หนึ่ง อิทธิพลของคริสตศาสนาในยุโรปยุคกลาง คริสตศาสนาถือกำเนิดขึ้นในช่วงต้นของจักรวรรดิโรมัน ศาสดาคือพระเยซูคริสต์ ในช่วงต้นของศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาต้องห้ามในจักรวรรดิโรมันเลยนะครับ ผู้ที่นับถือก็จะถูกเฆี่ยนตีปราบปรามอย่างรุนแรง จนกระทั่งถึงคริสตศตวรรษที่สี่ จักรพรรดิคอนสแตนตินที่หนึ่งนะครับ ทรงยอมรับนับถือคริสตศาสนา และเมื่อถึงปีคริสตศักราชที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ จักรพรรดิทีโอโดเซียสที่หนึ่ง ประกาศให้คริสตศาสนาเป็นศาสนาประจำอาณาจักร และปักฐานมั่นคงลงในทวีปยุโรป และเมื่อจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลาย คริสตศาสนาก็กลายเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวของสังคมที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายของศึกสงครามระหว่างกลุ่มต่างๆ คริสตศาสนาจึงแผ่อิทธิพลในยุโรปครอบงำวิถีชีวิตของคนในยุคกลางของยุโรปแทบทุกด้าน คริสตศาสนาได้เข้ามามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของชาวยุโรปยุคกลางตั้งแต่เกิดจนตาย และถือเป็นสถาบันที่มีอำนาจสูงสุด ประชาชนคนไหนที่มีความคิดเห็นขัดแย้ง จะต้องถูกศาสนาจักรไต่สวนและลงโทษอย่างรุนแรง การบัพพาชนียกรรมหรือ excommunication คือการลงโทษทางศาสนาแก่คนที่ต่อต้านหรือขัดแย้งกับศาสนาจักร โดยวิธีการลงโทษไม่ให้บุคคลนั้นเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา และรวมทั้งห้ามติดต่อกับศาสนิกชนอื่น เป็นการลงโทษด้วยการตัดขาดจากศาสนาทั้งชุมชน หรือ interdiction เป็นการลงโทษประชาชนทั้งดินแดน โบสถ์ในดินแดนนั้นจะถูกปิด ไม่ให้มีการประกอบการ ไม่ให้มีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ส่วนใหญ่ใช้ในการลงโทษผู้นำของแผ่นดินที่ขัดแย้งหรือต่อต้านกับศาสนาจักร นักเรียนครับ ด้วยวิธีการเหล่านี้นี่แหละ ที่ทำให้ศาสนาจักรมีอิทธิพลเหนือประชาชนทุกระดับในสังคม และเป็นสถาบันที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก อิทธิพลของคริสตศาสนาทางการเมือง คริสตศาสนาเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมือง โดยการอ้างอำนาจในการแต่งตั้งกษัตริย์สันตะปาปาลีโอที่สาม สวมมงกุฎให้กษัตริย์ชาร์ลมาน นอกจากนั้น ศาสนาจักรยังเป็นเจ้าของที่ดินจำนวนมากในระบบฟิวดัล มีอำนาจในระบบพิพากษาคดี ทั้งทางศาสนาและทางโลก เราคงได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าคริสตศาสนาเนี่ยมีความสำคัญทางการเมืองอย่างไรบ้าง แม้แต่ในด้านเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาเลยแม้แต่น้อย คริสตศาสนาเองก็เข้าไปมีบทบาทด้วยเช่นกัน ศาสนาจักรเป็นศูนย์รวมแห่งความมั่งคั่ง วัดในยุคนั้นนะครับ มีรายได้จากการเก็บภาษีจากประชาชน ถึงร้อยละสิบ นอกจากนั้นยังเก็บเงินบำรุงศาสนา มีรายได้จากการประกอบพิธีกรรม ทำให้วัดมีทั้งกำลังคนที่ดินและทรัพย์สินจำนวนมาก ดังนั้นนะครับ บางครั้งนักประวัติศาสตร์ก็เรียกยุคกลางว่ายุคมืด ด้วยสาเหตุหลายประการคือ เป็นยุคสมัยแห่งการสู้รบ แย่งชิงอำนาจของชนกลุ่มต่างๆ การถูกครอบงำด้วยอิทธิพลของคริสตศาสนาทำให้มนุษย์ขาดความคิดสร้างสรรค์ เป็นความมืดมนของสติปัญญามนุษย์โดยแท้ เรามาสรุปประเด็นที่ได้เรียนกันในชั่วโมงนี้กันอีกครั้งนะครับ ยุโรปยุคกลาง อิทธิพลของคริสตศาสนาในด้านต่างๆ อิทธิพลของคริสตศาสนาทางสังคม อิทธิพลของคริสตศาสนาทางการเมือง อิทธิพลของคริสตศาสนาทางเศรษฐกิจ ขอบคุณครับ
อ่านะ นะคะนักเรียน จบไปแล้วก็ยังเป็น ลักษณะ เหตุการณ์ต่างๆทางด้านการศาสนานะคะทางด้านยุโรปซึ่งยุโรปนั้นก็จะเป็นผู้นำทาง ความเจริญนะคะของโลกในยุคนั้นนะคะทีนี้เราก็จะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็น เหตุการณ์ของ การฟื้นฟูศิลปวิทยานะคะว่ามีความสำคัญ อะไรอย่างไรนะคะ
พัฒนาการของยุโรปสมัยใหม่ การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หนึ่ง การฟื้นฟูศิลปวิทยาการหรือเรเนซองส์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาระหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่สำคัญ สอง ยุค คือ ยุโรปยุคกลางกับยุโรปยุคใหม่ โดยเริ่มต้นที่อิตาลีเป็นแห่งแรกครับ ก่อนที่จะเผยแพร่ไปทั่วยุโรปในเวลาต่อมา เรเนซองส์เป็นภาษาฝรั่งเศส มีความหมายคล้ายๆกับคำว่า rebirth ในภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งแปลว่าการเกิดใหม่ หมายถึงการกลับไปให้ความสำคัญ กับความเจริญก้าวหน้าของกรีกและโรมัน นำกรีกและโรมันมาศึกษาใหม่ ทำให้ศิลปะวิทยาการของกรีกและโรมันกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง สาเหตุของการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ หนึ่งเลยนะครับ คือการขยายตัวออกทางการค้าทำให้ชนชั้นกลางที่มีความมั่งคั่งนะครับ จึงให้การสนับสนุนผลงานด้านศิลปะและวิทยาการโดยเฉพาะของกรีกโรมันในอดีต สอง คือความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจทำให้สถาบันและองค์กรต่างๆให้ความสนใจกับการสร้างสรรค์ความรู้เพื่อการบริหารจัดการที่ดี ซึ่งสถาบันทางศาสนาไม่สามารถตอบสนองความต้องการของสังคมข้อนี้ได้ สาม ทัศนคติของชาวยุโรปในปลายสมัยกลางนะครับ เปลี่ยนแปลงไปให้ความสำคัญกับมนุษย์ และให้ความสำคัญกับการแสวงหาความสุขในโลกนี้ แทนความสุขในโลกหน้าตามความเชื่อของคริสตศาสนา สี่ คือการล่มสลายของจักรวรรดิไบเซนไทน์เพราะถูกมุสลิมเติร์กยึดครองทำให้วิทยาการต่างๆหลั่งไหลคืนสู่ยุโรปตะวันตกครับ แนวคิดสำคัญของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ แนวคิดมนุษยนิยม คือแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับมนุษย์ และการใช้ชีวิตในโลกปัจจุบัน โดยเชื่อว่ามนุษย์สามารถพัฒนาชีวิตด้วยตนเองให้ดี และมีคุณค่าได้ครับ ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งแนวคิดมนุษยนิยมคือ ฟรานเชสโก เปทาร์ก ความเจริญด้านศิลปวัฒนธรรมยุคเรเนซองส์ด้านวรรณกรรมนะครับ หนึ่งเลยนะฮะ คนนี้นักเรียนคงรู้จักแน่ๆนะครับ วิลเลียมเชคสเปียร์ คริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บทละครที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับ คือโรมิโอแอนด์จูเลียส เวนิสวานิช และแม็กเบธเป็นต้นครับ คนที่สองนะครับ คือนิโคลา มาเชียเวลี คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ ผู้ประพันธ์เรื่อง The Prince ที่บรรยายเกี่ยวกับศิลปะการปกครองของผู้ครองนคร สาม เซอร์โทมัส มอร์ คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ผู้ประพันธ์เรื่องยูโทเปีย ที่กล่าวถึงเมืองในอุดมคติที่ปราศจากความเลวร้ายครับ ด้านศิลปกรรม ศิลปกรรมยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ มีความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากครับผม คือเป็นการสร้างสรรค์ผลงานของศิลปินที่หลุดพ้นไปจากอิทธิพลของคริสตศาสนาในยุคกลางอย่างเด่นชัด ศิลปินผู้โด่งดังและมีชื่อเสียงแห่งยุคนี้นะฮะ ได้แก่ หนึ่งเลยคือ มิเกลันเจโล บูโอนาโรตี หรือเราอาจจะรู้จักเขาในชื่อ ไมเคิลแองเจโล นะครับ ผลงานชิ้นสำคัญของมิเกลันเจโลด้านประติมากรรมคือ รูปสลักเดวิด ที่แสดงให้เห็นถึงสัดส่วนของกล้ามเนื้อที่สมส่วนของร่างกายนะครับ สอง ลีโอนาร์โด ดาวินชี มหาศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีความสามารถเป็นเลิศด้านศิลปะในทุกแขนง ผลงานชิ้นสำคัญได้แก่ ภาพวาด The Last Supper อาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู และภาพโมนาลิซา สาม ลาเฟล จิตรกรเอกอีกคนหนึ่งของยุคนี้นะครับ ภาพที่มีชื่อเสียงคือภาพพระแม่ พระบุตร และจอห์นแบปติสต์ วิทยาการความเจริญด้านอื่นๆ ในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ด้านการพิมพ์ ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โจฮันเนส กูเทนเบิร์ก ชาวเยอรมัน คิดประดิษฐ์แท่นพิมพ์ได้สำเร็จ หนังสือมีราคาถูกลงอย่างมาก ความรู้ด้านต่างๆจึงถูกเผยแพร่ทั่วยุโรป ด้านดาราศาสตร์ ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม นิโคลัส โคเปอร์นิคัส ชาวโปแลนด์ได้ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ อธิบายระบบสุริยะจักรวาลว่าโลกมิได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ซึ่งหักล้างคำสอนของคริสตศาสนาสมัยกลางอย่างสิ้นเชิง ในปีเดียวกันนั้น กาลิเลโอ กาลิเลอี ก็สามารถประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์เพื่อสังเกตดูการเคลื่อนไหวของดวงดาวได้ ผลของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หนึ่ง มนุษย์ให้ความสนใจกับโลกปัจจุบันไม่ใช่โลกหน้า ให้คุณค่ากับแนวคิดมนุษยนิยม สอง ความต้องการแสวงหาความรู้ และความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต นำไปสู่การส่งเสริมการศึกษา การค้นคว้าทดลอง รวมทั้งการแสดงความเห็นในเรื่องต่างๆ นักเรียนครับ เรามาสรุปประเด็นที่ได้ศึกษากันในชั่วโมงนี้กันเลยนะครับ ความหมายการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หรือเรเนซองส์ สาเหตุของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ แนวคิดสำคัญของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ แนวคิดมนุษยนิยม ความเจริญด้านศิลปวัฒนธรรมยุคเรเนซองส์ด้านศิลปกรรม วิทยาการความเจริญด้านอื่นๆ ด้านการพิมพ์ ด้านดาราศาสตร์
อ่ะ เรียนก็จะดูตัวอย่างบางส่วนไปแล้วนะคะในเรื่อง เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งครูเลือกเอายุคเรเนซองส์เพราะว่ายุคเรเนซองส์นี่ก็จะเป็นต้นเหตุของความเจริญต่างๆนะคะ ที่จะ นำไปสู่เหตุการณ์อื่นนะคะเหตุการณ์ดังกล่าวนี่ก็อย่างเช่น เหตุการณ์การปฏิรูปศาสนา เหตุการณ์ สงครามครูเสด การ เดินทางทางทะเลนะคะการค้นพบ ดินแดนต่างๆทางทะเลนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะซึ่งเราคงจะมีการเรียนการสอนที่เต็มรูปแบบ ในช่วงเปิดเทอมนะคะอันนี้ก็จะเป็น บางส่วนที่ให้นักเรียนเรียนรู้ได้บ้างนะคะ ทีนี้สรุปก็คือการเปลี่ยนแปลงในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติในดินแดนต่างๆนะคะเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วก็เป็นไปอย่างความด้วยความต่อเนื่องนะคะ เหตุการณ์สำคัญบางเหตุการณ์นะคะไม่เพียงแต่จะมีผลกระทบต่อสังคมในภูมิภาคหรือดินแดนนั้นๆนะคะแต่มีอิทธิพลต่อดินแดนอื่นๆอีกด้วยนะคะอย่างเช่นการปฏิวัติอุตสาหกรรมและก็แนวความคิดลัทธิต่างๆที่เกิดขึ้นในยุโรปในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า หรือวิกฤต วิกฤตการณ์ทางด้านทางด้านการเมืองในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ทำให้เกิด ทำให้เราเห็นว่า แล้วก็เข้าใจทางด้าน เส้นทางการพัฒนาของมนุษยชาตินะคะซึ่ง ทำให้ได้ข้อคิดแล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกันนะคะแล้วก็นำไปสู่ความ ร่วมมือในด้านต่างๆนะคะเพื่อให้โลกเกิดความมั่นคงแล้วก็มีสันติภาพที่ค่อนข้าง ยืนยาวแล้วก็ถาวรนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะในการเรียนรู้ ที่สี่นี้นะคะหน่วยหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ก็จะมี สรุปความสำคัญก็ประมาณนี้นะคะว่านักเรียนก็สามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ซึ่งเราก็จะนำไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเปิดเปิดเทอม นะคะ แล้วก็คงพบกันในช่วงนั้นนะคะช่วงนี้ครูก็อยากให้นักเรียนนั้น รักษาสุขภาพให้แข็งแรงพร้อมที่จะเรียนรู้ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับคาบนี้ก็คงมีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ